สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> นี่ก็คือ knight lance ผู้ที่เหมือนจะเก่งแต่ก็ไม่เก่งก็ครึ่งๆกลางๆนะ วันนี้เรามาพร้อมกับ combo ใหม่นะ
มาอีกแล้ว
แน่นอนเรา combo ใหม่ตลอดเพราะเรายังไม่มีลูกใหม่ คือ knightshield พี่บัวขาวเวอร์ชัน1ของเราเนี่ยเขาพลังโจมตีน้อยมาก แต่เขาก็ถึกทนทานนะโอเคแต่เขาก็ยังมีโอกาสแพ้เวลาโดนโจมตีหนักๆเขาก็ไม่ไหวใช่ไหม เราก็เลยเอา knight lance นะที่เขามีพลังโจมตีมากกว่ามาทำเป็นแบบเดียวกับบัวขาวอะ ของเก่า ก็คือใช้เป็น380หัวบอลอย่างเงี้ยนะ
ผู้ท้าชิงก็คือ ชึง
โอ้โห ตัวท็อป <laughs> ผู้ท้าชิงของเราสุดโหดอีกแล้วก็คือ leon claw 560 หัว LF Low Flat นะ โอ้ยตัวแตกแน่เลย <laughs> 1 2 3
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยแข็งไว้ แข็งไว้ นายต้องสู้ได้ เอาเว้ยเหมือนจะสู้ได้นะ ชนะแล้ว Goodbye leon claw 1 2 3
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่โดนน่ะ
ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเอาเว้ย
ไม่โดนหลบเหรอ
ใช่ใช่มีทั้ง defense โจมตีแล้วรู้จักการหลบหลีกสุดยอดจริงๆเป็นไงล่ะถึงตีมาก็ไม่แรงพอหรอกล้มไปซะ1
โอ้ย
2 3เฮ้ย แข็งเว้ย leon claw โจมตีไม่โดนเลยรอบนี้ไม่ top form ไปหมุนติ้วๆอยู่รอบๆเสร็จฉันละ เฮ้ยโอ้โหกระเด็นอยู่กระเด็นอยู่
3-0แล้วเนี่
เอาว่า
ย
1 2 3
หนึ่งสองสาม
ไม่โดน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 รอบนี้มาไม่โดนเลย เฮ้ยไม่โดนเราสู้ได้นี่เอาว่า1 2 3
หนึ่งสองสาม
เจอคู่ต่อสู้ที่แพ้ทาง ตีไม่โดน ทั้งถึกทั้งตีไม่โดนเฮ้ย
มันอยู่ตรงกลางมันไปไหน ไม่ไปไหนเลย
<laughs> ชิลเลยรอบนี้โอ้ เจอสายถึก stamina เข้าไป เป็นไงล่ะเอาว่า1 2 3โอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยปิ้ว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  โอ้ยโอ้ยเป๋เลยเป๋เลย โอ้ยยังไหว1 2 3
หนึ่งสองสาม
โอ้ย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 โดนโดนเข็นโดนเข็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิ้วปิ้วปิ้ว เฮ้ย ในแลนซ์เวอร์ชันนี้ไม่มีทีท่าว่าจะแพ้เว้ย เยี่ยม
เย้
7-0 แบบ spin finish ทุกรอบด้วยนะ โอ้ยจะต้องต่อสู้กันกับน้องเล็กนะ เดิมๆนะ rhino horn 380 หัว spike นะ1 2 3 ศึกแห่งความถึกเว้ย ไหวอยู่นะเนี่ย เฮ้ย อย่าสไลด์มา เดี๋ยวแตก เดี๋ยวโดน burst เฮ้ย เอาไงวะ จ้องหน้ากันไป นายแพ้แล้ว นายหัวไถพื้นแล้ว 1 2 3เฮ้ย โอ้โห กระเด็นแรงอยู่ มา อ้อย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  จ้องหน้ากันไป จ้องหน้ากันมา มา ระบม <laughs> ระบำไม่ให้ระบม ระบำรำฟ้อนกันไป สุดยอดว่ะ knight lance ที่เกิดใหม่แข็งแกร่งใช้ได้แล้วเนี่ย เอาว่ะ1 2 3จ้องหน้ากันไป จ้องหน้ากันไป แปะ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 เฮ้ย โอ้โห โอ้โห จะเอา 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 เกือบไป โอ้จะลง จะลง รอด อ้าว นิดเดียวเอง1 2 3ต้านไว้ ต้านไว้ อุ้ยอุ้ยปิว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 กลับมาโจมตีเว้ย เอาว่ะ เยี่ยม1 2 3โอ้โอ้โอ้คือ1 2 3ต้านไว้ อย่าไปยอมแพ้ เมื่อกี้อาจจะเป็นแค่ความฝัน โอ้ยอู้อู้ไม่ใช่ความฝัน ขอหน่อย ขอหน่อย เช็คพลังหน่อย อึ๊บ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 เฮ้ย เป๋แล้วเว้ย นอนไปไอ้น้อง ไอ้จิ๋วนอนไป1 2 3เฮ้ย โอ้โห แดดมาไม่สำเร็จ ถ้าแดดสำเร็จเมื่อกี้อาจจะปิวอยู่ เฮ้ย โอ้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 เอาไง นอนยัง หลับยัง ง่วงยัง เอาว่ะ1 2 3
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเขาแตกก่อน 1 2 3
หนึ่งสองสาม
เคลียร์ไป ให้มันรู้เรื่องหน่อยแต้มเดียว อย่าลีลา โอ้ โว้ ย่อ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  เฮ้ยหมดแรงแล้วสิน้อง ซิโลลาบไปซะ
อืม เยอะอ่ะ
<laughs> ยังรักษาสถิตินะนี่ชนะสปินฟินิชอย่างเดียวเลยนะ มา2ลูกแล้ว
อ่า
ผู้ท้าชิงตัวต่อไปก็คือ dran sword 360 หัวพอยต์นะเขาจะโชว์เดียวจอดได้หรือไม่1 2 3
เมื่อวานอ่อนสุดเลยนะ dran sword อ่ะ
<laughs>
แข่งกับลูกนั้นอ่ะ
มาใช่
สู้กับปีศาจแอโร่
ปีศาจแอโร่ <laughs> ปีศาจแอโร่สิ้นหวังแล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ยเป๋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 คู่เป๋คู่ นายนายนายอย่าเข้ามาหมดแรงไปก่อนสิ no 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 ไม่เอาอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย นิดเดียวเท่านั้นแหละ1 2 3
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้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  แรงมาก โอ้โอ้ยโอ้ยไปโอ้ยไปแล้ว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  อุ้ยเป๋ โอ้ยจะนอนละ สงสัยไม่ไหวไม่ไหวโอ้แย่แล้วแพ้แล้ว1 2 3
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อเกลือเอาไปไหวแล้วลูกพี่
เกือบได้สองแต้มแล้ว
เกือบได้2แต้มเนี่ย1 2 3เฮ้ยสู้ไว้แข็งไว้ นายก็เอาชนะdran sword ได้อยู่นะ knight lance อ๋อ เจ็บเจ็บ เฮ้ยป้องกันไว้โอ้ยเป๋เลยฮะเป๋เห็นเลยโอ้โห นิดเดียว1 2 3
หนึ่งสองสาม
โอ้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  ปัง เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา วิ่งเต้นให้มันหมดแรงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเอาแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยชนะแล้วใช่ไหมชนะไหม ชนะแล้ว
เล่นไม่ออกแรงเลย
ชนะแน่นอน หลบไว้หลบไว้ <laughs> หลบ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 การโจมตีไว้ หลบไว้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 1 2 3 โอ้ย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 เป๋เลยเป๋เลย หลบได้ หลบได้หลบไว้ได้ ขอมันขอมันมันอ่อนแรงแล้วขอมัน ตามไปขอมัน หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่โดน
โอ้ยโอ้ย หนึ่งสองสาม เอาไงวะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเข้าไปหน้ามืดอยู่นะเนี่ย เฮ้ย หนึ่งสองสาม โอ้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  โอ้ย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  เรียบร้อย spin finish ทั้งเกม
สู้มันไม่ได้อ่ะ
<laughs> พลังแห่งความถึกนี่มันสุดยอดจริงๆถึกจัด บัวขาวห้ามแพ้นะ
ต้องเอาวัวขาวเข้าสู้แล้วอ่ะ
นี่แอบให้กำลังใจฝ่ายตรงข้ามนะห้ามแพ้นะ <laughs> เขาเป็น5-60หัวเทปเปอร์หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เอาเว้ย บัวขาวสู้ๆ เราให้กำลังใจนายถึงแม้ว่าเราจะเล่นอีกฝั่งหนึ่งอยู่ เฮ้ยตัวนี้มันจะแข็งกว่าบัวขาวเหรอวะเนี่ย เอาว่ะ
เป็นหัวบอลน่ะ
<laughs> หนึ่งสองสาม
ไม่
โอ้ย โอ้โห
น่ะ เชะ
สมน้ำหน้าด้วยเหรอ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย รุ่นพี่ว่าไงโอ้ยโอ้โหรุ่นพี่จะเอารอบสองเลยเหรอ3 คะแนน2 รอบติดเลยโอ้ มันได้จริงอ่ะ
พี่เขาของแท้นะ
ของแท้ของแท้ เขาไม่แพ้ใคร
กูของจริงกูของแท้แล้วเนี่ย
ลูกนี้ <laughs> ไม่แพ้ใครในที่สุดในแลนด์ของเราก็คุณผู้ชมเขาบอกว่าเดิมๆก็เก่งแล้วลูกเคาน์เตอร์ก็เก่งเพราะงั้นน่ะเดี๋ยวรอบแรกเราให้เป็นหัวนี้ก่อนนะเขาจะวิ่งวิ่งก็คือหัว gear point นะแล้วรอบ2เราลองเปลี่ยนเขาเป็นหัว needle ให้เขารอเคาน์เตอร์อยู่ตรงกลางสู้กันตรงกลาง
โอเค
นะหนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้โห หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเอาไงวะ
เมื่อกี้2-0นะลืมพูด
ใช่ มาแข่ง stamina เหรออุ้ย หมุนกลับมาเคาน์เตอร์เหรอวะ ยอมไปซะ นายแข่ง stamina ไม่ชนะเราหรอก เรียบร้อย1 2 3เฮ้ยจะมาแข่งกันอย่างนี้เหรอม้าต้องพยศนะถ้าม้าไม่พยศม้าสู้ไม่ได้นะ ป๊อปคอร์นถ้านายไม่วิ่งหน่อยนะจะ สู้ stamina เราลูกนี้ไม่ได้นะ ดันวิ่งผิดทางโอ้ยเมาหมัด เมาหมัดขนาดนี้ก็ น็อกไป Spin Finish ไป เรียบร้อย1 2 3เฮ้ย เอามันเอามันเอามันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฟิวอยู่เป๋อยู่เป๋อยู่ เป๋อยู่เป๋อยู่ ชนะแล้วหรือเปล่า คงไม่มีปาฏิหาริย์ใช่ไหม โอ๊ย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 เรียบร้อย1 2 3ปึ๊บ เฮ้ยป๊อปคอร์นวันนี้เชื่องอ่ะ เชื่องขนาดนี้ก็นอนไป หรือเปล่า นอนไหม
ก็นายมันน่าเบื่อ
<laughs> แหม combo นี้เก่งจะตายดู
นายไม่ชกเลย
ก็รออยู่กลางสนามไม่มีใครมาชกด้วยเลยไง ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย1 2 3สู้แรงมันไม่ได้ โอ้ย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  หลบได้ว่ะ หลบแบบนิ่มๆ เอาว่ะ ไม่ยังเหรอ1 2 3โอ้โหระเบิดเลย1 2 3เฮ้ยจ้องหน้ากันอย่างนี้นายก็แพ้สิป๊อปคอร์นนาย ต้องวิ่งวิ่งหน่อยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ก๊อกก๊อก ล่วงยังเอ้า เกือบจะ2คะแนน กลับเข้ามาในสนามจะได้คะแนนเดียวพอ โอ้ยโอ้ย1 2 3 เอ๊รอบนี้มาเชื่องจังเลยนะ โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ไปบอกว่ามันเชื่องอ่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ย
อ้าวลงหลุมไปซะเอง รู้สึกว่าน่าจะแบบไม่พอใจกับผลการตัดสินมาให้โอกาสหนึ่งสองสาม
ถ้าแพ้แล้วอย่ามาเสียใจนะ
ไม่แพ้หรอก
อ๋อ
เราก็ลองให้น้องป๊อปคอร์นเป็น 50-60 หัว needle ดูนะ เพราะว่าหัว needle เนี่ยหาง่ายนะ ก็ลองใช้อันนี้ดูเป็นสายเคาน์เตอร์นะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โหดว่าโหดว่า
โหด
เหมือนจะโหดอยู่นะ มันก็โหดอยู่นะเนี่ย แต่จังหวะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในครั้งแรกนะ ไม่เป็นไรหนึ่งสองสาม โอ้ยเอียงแล้วอ่ะทำไมเอียงเร็วมากเลยอ่ะไปโดนอะไรเมื่อกี้ โอ้ย แย่แล้ว
ใครแย่ ป๊อปคอร์นน่ะสิแย่
<laughs> ก็เมื่อกี้มันเอียงลงไปอยู่นะหนึ่งสองสาม
สาม
เรียบร้อย หนึ่งสองสาม เฮ้ย อู้จบเกม
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
สรุปว่ามา เคาน์เตอร์ไม่ work <laughs> สรุปว่าม้าต้องวิ่งนะถึงจะดีกว่าไม่เล่นแล้วเหรอโอ้โหวันนี้แพ้รวดขนาดนี้ก็ไม่ยอมเล่นต่อเลย <laughs> สรุปว่าเก่งแต่น่าเบื่อ แต่ชนะด้วย spin finish อย่างเดียวจริงๆก็รู้สึกเบื่อนะว่าเอ้ยทำไมมันไม่ปัดฝ่ายตรงข้ามเคาน์เตอร์ไปแรงๆบ้างไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีอะไรต่างนะ
เออ
อารมณ์เดียวกันกับที่เล่น hellscythe หัวบอลแล้วมันน่าเบื่อน่าเบื่อแต่มันชนะ
เออมันชนะ
เพราะงั้นก็เดี๋ยวไปหา combo ที่สนุกกว่านี้มาเล่นดีกว่านะ <laughs> เพราะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อย
บ๊ายบาย